สวัสดีทุกคน ผักเกษตรพี่น้องผักกระถินบ้านเฮา หมากกระถิน ผักกระถิน เป็นผักคนอีสานชอบกินกับตำมะหุงส้มตำข้าวปุ้น แซ่บทุกคนแล้วแต่คนมักหรอวะ แล้วคนบ่มักก็เหม็นเพราะวะ แล้วแต่คนชอบนั่นจ้า แต่ยายเนี่ยกินกับ ข้าวปุ้นตำมะหุงนะแซ่บเด้อ ไผก็เห็นเขากินคู่คนเนาะคลิปใดก็ได้ เม็ดกระถินโรยลงไปเหรอวะ แซ่บ กล้องคือบ่แจ้งแต่วะ กินกับน้ำพริกปลาทูก็แซ่บคือกัน เป็นผักพื้นบ้านพี่น้องเอ้ย คนอีสานชอบกินแต่คนไทย เขาบ่กินแล้วเขากิน สตอพอแล้วเนาะเม็ดใหญ่ไปคิ้วเลยนะสตอเพิ่นน่ะว่าแซ่บๆแล้วคิ้วว่าซั่น พอเฮาเม็ดกระถินแซ่บกว่า คือว่าเนาะมักไผมักมัน แต่แต่คนชอบยายเหม็นอ่ะนะ เหม็นแห้งมันเหม็นใหญ่เด้ซะ อันนี้แซ่บเด้อนี่ แซ่บของไผของมันเนาะ ผักอัน อันนั้นของไผของมันนั่นแหละ คือหมากทุเรียนลางคนก็บ่กินหมากทุเรียนก็ได้ ลางคนก็แซ่บโอ้ยายนี่แซ่บเด้อทุเรียน อยากกินก็บ่ได้กินแหละบ่มีเงินซื้อทุเรียนนะ แต่แต่เบิ่งเขาเจ้ากินแหละทุเรียนมันแพง เบิ่งเขาเจ้ากินอ่างยายก็น้ำลายเหี้ยแหละทุเรียนนะ บ่ได้กินเบิดปีนะ ปีนี้บ่ได้กินเลยทุเรียนนะ ได้กินแต่พวกอันราคาโลละ สามสิบบาทห้าสิบบาทนี่แหละ อันนั้นมันแพงเกินแพ็คหนึ่งสี่ร้อยห้าร้อยโอ้ยซื้อเนื้อได้ตั้งสอง กิโลเนื้อหมู